Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ผมยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ The MBA Compass นะครับ เขียนโดยอาจารย์โบโด เชเลลเกมิช แล้วก็อาจารย์จอช ดีอิเลียฟนะครับ ก็ เป็นหนังสือที่ผมคิดว่าเหมาะสมสำหรับคนที่สนใจอยากเรียน MBA นะครับ หรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่ เพราะว่าก็จะตอบคำถามหลาย ๆ ข้อที่น่าสนใจได้ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการสมัครเรียน MBA เลย แต่ว่าไม่ได้เป็นรายละเอียดว่าต้องสอบเอ่ออะไรในการเข้า MBA ธรรมศาสตร์อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นภาพใหญ่ภาพรวมว่า เอ๊ะ เราจะอยากจะสมัครเรียน MBA เนี่ยต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับ ข้อแนะนำอย่างแรกก็คือต้องเข้าใจก่อนว่า MBA คืออะไรนะครับ หลายๆคนที่มาสมัครเรียน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยผมเพิ่งสัมภาษณ์มานะครับ เป็นล็อตที่หนึ่งเนี่ยผมก็ถามบอกว่าเออทำไมถึงมาเรียนนะครับทำอะไรบ้างนะ หลายๆคนก็อายุแบบ ประสบการณ์เป็น สิบ ปีนะครับ ก็เพิ่งสมัครเข้ามา เขาก็บอกว่าส่วนแรกเนี่ยเขาก็เริ่มทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาถึงต้องเรียน ก็คือ MBA คืออะไรนะครับ สอนอะไรบ้าง ผมคิดว่าการการที่เราจะลงทุนลงแรงเนาะแล้วก็ลงเงินด้วยเนี่ยในการเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งใช้เวลาอย่างต่ำๆก็ สอง ปีที่ธรรมศาสตร์ หรือที่อื่นๆก็คงประมาณนั้นเนี่ย มันก็ก็น่าจะต้องเก็บข้อมูลอะไรมาพอสมควรเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วรูปแบบการเรียนก็จะมีความหลากหลายนะครับ มันมีเรียนทั้ง full time full time ก็คือลาออกมาเรียนเลยเต็มเวลา เรียน part time เรียนในประเทศ เรียนต่างประเทศ เรื่องพวกนี้เนี่ยต้องเก็บข้อมูลนะครับ พอเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า MBA เนี่ยเออมันมันตอบโจทย์เรานะครับ ก็ เราก็จะตัดสินได้แล้ว โอเค ฉัน MBA แน่นอน ผมผมพูดถึงเรื่องนี้นิดนึงนะ เพราะเคยมีความคิดอยู่นิดนึงตอนที่ผมเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆนี้ขอแทรกแล้วก็เล่าให้ฟัง ตอนนั้นจบปริญญาตรีวิศวะเคมีครับ แล้วก็เพื่อนๆผมประมาณสักครึ่งหนึ่งได้ เขาก็ไปต่อโท MBA อีกครึ่งหนึ่งในเฉพาะกลุ่มที่ต่อโทกันนะครับ ก็ไปต่อโทวิศวะเคมีต่อ ผมว่าตอนนั้นนะมีความลังเลอยู่เหมือนกันนิดๆว่าจะเรียนอะไรดี แต่ว่าสุดท้ายผมไปเลือกวิศวะเคมีนะ ก็ก็ไม่ได้เรียน MBA ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมไม่ได้ทำ ก็คือข้อนี้ก็คือผมไม่ได้ไปศึกษาว่า MBA เรียนอะไร รู้แค่ว่า Business แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่วิศวะเคมีเรารู้อยู่แล้วไง เพราะว่าตัวเราก็จบวิศวะเคมีมา เพราะนั้นก็อาจจะ เลือกทางที่ตัวเองคุ้นเคยส่วนหนึ่ง เพราะว่ารู้จักวิศวะเคมีดีกว่า MBA และอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าไหนๆเรื่องเคมีวิศวะเคมีมาแล้วก็ต่อโทไปเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่มาตอนหลังอ่ะหลังจากจบโทวิศวะเคมีแล้วก็กลับมาเมืองไทยเนี่ย ก็เลยมีโอกาสได้ทำงาน แล้วก็ไปเรียน MBA Part Time นะตอนนั้นก็ แฟนผมซึ่งก็คือภรรยาตอนนี้ก็ก็เรียน MBA อยู่ก็เลยพอจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะนะว่า MBA เขาเรียนอะไรกันนะ แต่จริงๆแล้ว เราสามารถหาข้อมูลได้ยิ่งปัจจุบันเนี่ยง่ายมากนะครับในการหาข้อมูล ถัดไปนะครับ พอเลือกจะเรียน MBA แล้วเนี่ยคราวนี้ก็ต้องมา step ที่สองนะจะเรียกว่าสิ่งที่ สอง ที่ต้องคำนึงถึงก็คือ เราจะใช้ criteria อะไรในการเลือกที่ที่จะเรียน อย่างสอบสัมภาษณ์คราวนี้ ที่ผมเพิ่งผ่านมาสัก สอง สัปดาห์เนี่ยเอ้ยไม่น่าถึงด้วยสัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ ผมสอบสัมภาษณ์นักศึกษาที่สมัครเรียน MBA ธรรมศาสตร์ล็อตแรกนะจะมี สองล็อตแต่ล็อตนี้ล็อตแรกเนี่ยผมก็ถามบอกว่าทำไมเลือกธรรมศาสตร์เขาก็จะพูดถึงปัจจัยต่างๆ เช่น ปัจจัยของการเวลาเรียนนะเวลาเรียนที่ตอนนี้ MBA ธรรมศาสตร์เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เขาบอกเล็งอยากเรียนมานานแล้วอาจารย์แต่ว่ามันเรียนไม่ได้ เพราะว่าทำงานเลิกหกโมงหรือบางคนทำงานแล้วมี โอ ที เลิกสองทุ่มแล้ว โอ ที มันก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อย ซึ่งซึ่งเขาก็เขาก็อยากจะได้ตรงนั้นด้วย แล้ว MBA มันเรียนหกโมงถึงสามทุ่มมันก็เรียนไม่ได้ หรือบางคนก็อยู่ต่างจังหวัด ก็บอกขับมาเรียนไม่ไหว แต่พอเรียนเสาร์อาทิตย์เขากลับบ้านอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรื่อง เวลาในการเรียนก็ใช่ ค่าเล่าเรียนก็ใช่ บางทีก็บอกไอ้ธรรมศาสตร์ก็อันนี้ขอขออนุญาตยกตัวอย่างธรรมศาสตร์นะ เพราะว่าที่อื่นผมก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกนะ ธรรมศาสตร์ก็บอกค่าเล่าเรียนก็พอได้ ความใกล้ไกลความสะดวกในการเดินทางก็ใช่อีก บ้านผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับนะครับ หรือว่าชื่อเสียงของ MBA ธรรมศาสตร์ หลักสูตร หรือแม้กระทั่งอยากรู้จักอาจารย์บางคนบางท่านอะไรเงี้ย เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็น criteria ที่เราสามารถนำมา judge ได้ เมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับผมพูดถึง ranking เขาก็ใช้ criteria ต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมพูดทั้งหมดนะครับ เรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นหลังจากจบอัตราการได้งานทำอะไรเงี้ยเขาก็จะมีข้อมูลพวกนี้เรามา ranking อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง information เป็นอีกหนึ่ง criteria ที่เราสามารถนำมาใช้ในการตัดสินว่าเราจะเลือกเรียนที่ไหน บางที่ไม่ต้องอะไรมากนะ rank สูงเอาเลยเงี้ยก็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 มีนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าชื่อเสียงอะ อ่ะมามาถึงปัจจัยอันที่สามนะครับที่เราควรคำนึงถึงตอนสมัครเนี่ย ก็คือช่วงเวลาที่เราควรจะเรียน MBA อันนี้ผมบอกก่อนเลย ถ้าอย่างธรรมศาสตร์เนี่ย requirement เลยนะ อย่างต่ำต้อง สาม ปีหลังจากจบปริญญาตรีนะครับ สาม ปี แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาก็บอกว่ามันแล้วแต่ลักษณะของ MBA นะ ถ้าเป็น MBA full time หนังสือเล่มนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ บางทีก็มหาลัยเขาก็รับ MBA เป็นแบบ full time ก็คือรับมันเต็มเวลาเนี่ยเขาก็บอกว่าอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ถ้าเป็น MBA part time part time เป็นพวกแบบเรียนตอนเย็นหรือเรียนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ผม MBA ธรรมศาสตร์โปรไฟล์ประมาณนี้ครับ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ซึ่งก็ตรงตรงกับที่หนังสือนี้พูดนะ ถ้าเป็น Executive MBA เนี่ยเขาบอก สามสิบถึงสี่สิบห้า ซึ่งจะเรียนเป็นแบบโมดูลก็คือมาสอง week เรียนรวดเดียว แล้วก็กลับไปทำงาน แล้วก็เว้นไปสักเดือน สอง เดือนกลับมาอีกสอง week อะไรเงี้ยสองสัปดาห์อะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบ สามสิบถึงสี่สิบห้า ส่วนออนไลน์ MBA เนี่ยกว้างนะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ก็อย่าไปคิดว่าถึงขนาดจะต้องเป๊ะๆครับ ว่าจะต้องแบบตัวเลขเท่านี้เท่านั้น อายุเท่านี้เท่านั้น จริงๆ อย่างอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยตอนนี้จำนวนผู้สมัครก็มีแนวโน้มที่จะมีอายุมากขึ้นซึ่งดีนะครับ เพราะว่าเขาจะมีความมีประสบการณ์มีมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนร่วมชั้นเขาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาที่เหมาะในการเรียน MBA แต่ก็ยังมีความกว้างอยู่นะครับ อย่าง MBA ธรรมศาสตร์ก็ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าๆไปจนถึง สี่สิบ กว่าๆก็มี แต่ว่ากระจุกตัวน่าจะอยู่ ยี่สิบ ปลายๆถึง สามสิบ ค่าเฉลี่ยประสบการณ์ทำงานอยู่ประมาณ เจ็ด ปี อายุประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ โดยประมาณ เจ็ด ปีหลังจากจบปริญญาตรี อันที่ สี่ นะครับที่คุณต้องเตรียมตัวก่อนมาเรียนก็คือเรื่องของการหา reference คืออันนี้อันนี้โน้ตไว้นิดหนึ่งการเรียน MBA ที่ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมี recommendation letter ที่ผมรู้ก็คือผมเคยสมัครเรียนไม่ว่าจะเป็น ปริญญาโทที่ต่างประเทศเองนะครับ หรือว่าตอนนี้ในบทบาทของอาจารย์เอง ซึ่งเขียน recommendation ให้กับนักศึกษาหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญนะครับ เราต้องเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไม่ใช่วันจะสมัครจะ deadline วันพรุ่งนี้วันนี้บอกอาจารย์คะเเขียนให้หน่อยขอวันพรุ่งนี้เลยจะส่งแล้วเนี่ยไม่ทันนะครับ recommendation letter ต้องต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัว MBA ธรรมศาสตร์ มี letter อันนึงเหมือนกันครับ แต่เป็น letter จากนายจ้าง นะครับทำไมถามถามว่าทำไมเราก็อยากรู้ว่านายจ้างสนับสนุนมากน้อยแค่ไหน ผมไม่อยากให้นักศึกษา MBA ที่มาเรียนที่ธรรมศาสตร์เนี่ยแอบมาเรียน คุณเรียนคุณต้องบอกที่ทำงานครับ เขาจะได้รู้แล้วแล้วมันก็ดีต่อคุณด้วย เพราะว่าถ้าเขารู้เนี่ยเวลาคุณจะออกมาเรียนไม่ใช่ว่าหลบๆซ่อนๆนี่ทำไมไอ้นี่มันไม่ทุ่มเทเลยว่าเผลอแป๊บเดียวสี่โมงออก แต่ว่าแต่ก่อนนะนะต้องพูดแต่ก่อน เพราะว่าเรียนตอนเย็น ผมก็เลยประกาศให้ว่าเฮ้ยคุณต้องขอนายจ้างมานะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วล่ะก็ก็เป็นเวลาของเราแต่ก็ไม่แน่ฮะบางทีนายจ้างก็อาจจะให้อยากให้มาทำ โอ ที วันเสาร์ก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้ ถ้าเขารู้เขาก็จะเข้าใจว่าโอเค คุณกำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อย่างในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าการสอบ GMAT หรือ จี อาร์ อี อธิบายคร่าวๆว่ามันคือ standardized test standardized test สอบทำไม เพราะว่า ปกติมหาลัยชั้นนำเนี่ยโครงการ MBA เขาเนี่ยผู้สมัครมันมากกว่าจำนวนที่จะรับได้อยู่แล้ว ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่า เพราะฉะนั้นเขาต้องคัดเลือกเนาะ ส่วนหนึ่งก็คือแน่นอนดูประสบการณ์ดูโปรไฟล์ต่างๆ ที่สมัครเข้ามาดูจดหมาย recommendation เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง แต่อีกส่วนหนึ่งก็เขาก็อยากรู้ความสามารถในเชิงวิชาการ ซึ่ง จะไปดูเกรดเฉลี่ยตอนป.ตรีมันก็ไม่ได้ไงมันเรียนคนละมหาวิทยาลัย มันเรียนคนละ discipline คนละคณะ มันเทียบกันไม่ได้ ก็เลยจัดมาทดสอบที่เรียกว่า GMAT หรือบางที่เขารับ จี อาร์ อี เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็น MBA ส่วนใหญ่จะเป็น GMAT GMAT อย่างธรรมศาสตร์ก็มีนะ แต่เราไม่ได้เอา GMAT จี อาร์ อี นะ เพราะพวกนั้นเป็นภาษาอังกฤษ MBA ธรรมศาสตร์เป็นหลักสูตรไทยเนี่ย เราก็ require ให้นักศึกษาที่อยากที่จะมาเรียนเนี่ย ผู้สมัครเนี่ย ไปสอบ Smart ทู นะครับ ก็ก็ไปหาข้อมูลได้นะครับ ในเพจ MBA ธรรมศาสตร์หรือเพจ Nopadol's Story ก็ได้นะครับ ในการสอบ Smart ทู เนี่ยก็คล้ายๆ พอเราสอบเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอามายื่นครับ คำว่าเอามายื่นก็คือมาพร้อมใบสมัครนั่นแหละ คุณสมัครเสร็จแล้วคุณก็บอกว่าคุณสอบแล้วครั้งนี้ ผมก็จะไปดึงข้อมูลมาจาก Smart ทู แล้วว่าคะแนนเป็นเท่าไหร่ แล้วถ้าคะแนนโอเค เราก็ดึง เข้ามาสอบสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็ต้องมีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่า วันนี้ผมผมบอกว่า deadline การสมัครคือ หก พฤษภา ห้า พฤษภาเพิ่งมาสมัคร แล้วเพิ่งรู้ว่าสอบ Smart ทู มันสอบไม่ทันนะ มันไม่ใช่ว่ารู้วันนี้สอบพรุ่งนี้นะครับ มันก็มี ระยะเวลาที่เปิดสอบอยู่ว่าจะเปิดสอบเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วางแผนกันดีๆครับ เพื่อที่เราจะได้ไปสอบได้ทันเวลา แล้วก็เอาคะแนนมายื่นพร้อมกับสมัครนะครับ แล้วสอบพวกนี้เนี่ยมันสอบได้หลายครั้ง ก็คือครั้งแรกสอบไป ถ้าใครเตรียมตัวไปตั้งแต่เนิ่นๆนะ ครั้งแรกสอบแล้วมันไม่ผ่าน คือคะแนนมันน้อยอ่ะมันไม่มีตกผ่านหรอก มันมีแค่คะแนนน้อยคะแนนมาก อย่างมหาลัยเนี่ยคุณก็จะพอพอจะรู้สถิติอ่ะ ปกติเขาก็จะเปิดนะ อย่างมหาลัยต่างประเทศก็จะคุณเข้าสแตนฟอร์ดคะแนนมันน่าจะประมาณอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้ามันน้อยคุณก็สอบใหม่ไง คุณก็มีโอกาส แต่ถ้าเกิดคุณไปสอบตอนใกล้ๆจะ deadline อ่ะ มันน้อยคุณหมดสิทธิ์แล้วไง ไม่งั้นคุณก็ต้องรออีกปีหนึ่งอ่ะใช่ป่ะ MBA ธรรมศาสตร์เหมือนกัน Smart ทู ก็เปิดหลายรอบครับ ถ้าตอนนี้รอบนี้รีบไปสอบนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดอยู่เลยนะครับ ถ้าใครสนใจรีบรีบเข้าไปหาข้อมูลเลยนะครับ รีบไปสอบซะ นะครับ พอสอบเสร็จปุ๊บ สมมุติคะแนนยังไม่ได้ยังยังยังถือว่าน้อยอยู่ ก็ มีอีกรอบหนึ่งเดือนเมษาไปสอบ มีแค่สองรอบนะตอนนี้ถ้าจะจะจะสมัครปีการศึกษานี้นะ นะครับ ก็ วางแผนดีๆ ส่วนสถิติต่างๆ ก็ไปหาข้อมูลอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยเราบอกต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบเนี่ยคงคง ไม่เคยไม่เคยเรียกใครเข้ามาสัมภาษณ์นะครับ เพราะนั้นก็ก็ต้องลองดู อันดับที่ หก นะ ที่เขาจะ คนที่จะสมัครก็ต้องเตรียมตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสมัครในมหาลัยต่างประเทศนะครับ ก็คือ ซี วี กับ Resume ก็คือ build port อะที่เขาชอบเรียกว่า build port คือสร้างพอร์ตอะ คืออ่านแล้วเนี่ยสำหรับคุณจะเข้า Harvard เอ็ม ไอ ที Stanford Berkeley อย่างเงี้ยนะ คุณจะต้องแบบ เขาเขาผมเคยไปฟังนะสำหรับคนที่เขาเป็น admission officer ตอนนั้นไปฟังเนี่ยอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง ตอนนั้นเนี่ยลูกสาวจะไปเรียนต่ออเมริกา มหาลัย top top ใช่ปะก็ไปฟังเทคนิค เขาก็บอกว่าเออเนี่ยอ่านใบสมัครแล้วอะรู้สึกอยากจะเชิญคนนี้มากินข้าวเย็นด้วย ซึ่งคุณจะทำยังไงอ่ะให้ให้เขาอยากเชิญคุณมากินข้าวเย็นด้วยใช่ไหมคือ feeling มันแบบคือคืออยากรู้จักคนนี้เลยอะอยากเจอหน้าเลยอะแปลว่าโปรไฟล์คุณมันต้องน่าน่าสนใจอะ ถ้าโปรไฟล์ธรรมดาธรรมดาเขาก็ไม่รู้จะเชิญมากินข้าวเย็นทำไมใช่ไหม ซึ่งพวกนี้มันใช้เวลานะครับ คุณจะไปเรียน MBA ระดับ top เนี่ย คุณก็ต้อง build port ให้มันแบบ โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ อันนี้เออเป็นทั่วไปสำหรับคนที่อยากเรียน MBA ในในมหาลัยต่างประเทศ ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้เจอหน้าเจอตากัน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดที่จะเป็นลักษณะที่ว่า คุณต้อง build port โอ้โหถ้าเกิดคุณแบบพอร์ตคุณดีเราจะรับเข้ามาเลย มันยังไม่ได้มีแบบนั้น คุณก็ต้องสอบแล้วก็ถ้าคะแนนสอบมันโอเค แต่มันก็มีมีแบบข้อยกเว้นบางบางประการ เช่น จำได้ไหมครับ ผมบอกว่าประสบการณ์ต้องอย่างน้อย สาม ปี ถ้า สาม ปีคะแนน Smart ทู ถึง คุณก็ถูกดึงเข้ามาสอบสัมภาษณ์ ซึ่งตอนสอบสัมภาษณ์เนี่ย พอร์ตก็อาจจะมีส่วนว่าโอ้โหคนนี้ประทับใจก็น่าจะรับ แต่คราวนี้มันก็มีบางเคสที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นเคสพิเศษ คือว่า ประสบการณ์ไม่ถึง สาม แต่อยากสมัครเรียนมีคะแนน Smart ทู Smart Smart ทู คะแนนดีเลยล่ะ แต่อยากเรียนประสบการณ์ไม่ถึง อันนี้พอร์ตต้องสำคัญมาก ๆ ครับ เช่น คุณเป็นเจ้าของสตาร์ทอัพเนี้ย คุณทำธุรกิจตั้งแต่เรียนจบเนี้ยมันมันมีโอกาสไง อย่างเงี้ยมันก็ก็เข้าข่ายข้อนี้ครับว่าเรซูเม่หรือ ซี วี คุณมันมันน่าดึงดูดนะครับ อันถัดไปนะครับ คือเขาบอกให้เราพยายามเขียน essay ก็คือเรียงความให้ดีๆ อันนี้จำได้ตอนลูกสาวสมัครเรียนปริญญาตรีนะ โอ้โห การเขียน essay นี่สำคัญมากนะครับ ต้องเขียนให้มันแบบน่าประทับใจนะ อย่าง MBA ธรรมศาสตร์เองมีให้เขียนนะฮะ มีให้เขียน essay แต่ว่าเราใช้เป็นองค์ประกอบมากกว่าในการสอบเข้า ตอนสัมภาษณ์นะครับ คือตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีข้อมูลพวกนี้ let let เอ่อ recommendation จากนายจ้าง มีการเขียนเป็นคำถามสั้นๆ ให้ท่านตอบเพื่อที่จะกรรมการก็จะได้ดูแล้วก็พิจารณาตัดสินว่าคนนี้เหมาะกับ MBA ธรรมศาสตร์หรือเปล่านะครับ มีประเด็นยังไงทำไมเขาถึงอยากมาเรียนอะไรเงี้ย และสุดท้ายแน่นอนฮะในต่างประเทศบางที่ไม่มีนะ เพราะว่าเขาอาจจะในอดีตมันก็ลำบากนะครับที่จะไปสัมภาษณ์นะครับ คือ part สุดท้ายคือ part ของการสัมภาษณ์แหละ หลาย ๆ แห่งก็จะมีนะครับ จะมีสัมภาษณ์ เดี๋ยวนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าการสัมภาษณ์ออนไลน์คงเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วนะครับ อย่าง MBA ธรรมศาสตร์ก็มีการสัมภาษณ์ครับ ก็เป็น criteria หลักอันหนึ่งเลยนะครับ มี Smart ทู คะแนนถึง ประสบการณ์ สาม ปี เราก็จะดูแล้วน่าสนใจคนนี้เรียนเชิญเข้ามาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ก็มีกรรมการสัมภาษณ์ มีคนถามอันนี้ขอเป็นพูดถึงบริบทของ MBA ธรรมศาสตร์ก็ได้สัมภาษณ์อาจารย์ถามอะไร เปิดมาคำถาม basic แนะนำตัว ผมผมผมไม่ได้เคลมว่าทุกคนจะต้องถามแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นคำถาม standard นะ แต่นี่ผมเป็นคำถามที่ผมใช้ใช้ถามประจำคำถามเริ่มมาที่คุณเตรียมได้เลยว่าทำไมถึงอยากเรียน MBA เราอยากรับนักศึกษาแบบไหน นักศึกษาที่เขามีจุดมุ่งหมายชัดเจนว่าการเรียน MBA เป็นประโยชน์กับเขายังไง เป็นประโยชน์กับองค์กรยังไง เราไม่ค่อยอยากรับคนที่แบบไม่ค่อยมีจุดมุ่งหมายถามถามว่าทำไม เพราะว่าไม่มีจุดมุ่งหมายเนี่ย บางทีทำเรียนเรียนไปอาจจะเรียนไม่จบ แล้วก็เลิกเรียนไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ เก่งอยู่แล้วแหละ ถ้าไม่เก่งเราไม่เลือกเข้ามาสัมภาษณ์หรอก แต่ว่าไม่มีจุดมุ่งหมายไง ผมไม่รู้ทำอะไรว่างๆก็เลยทำอะไรเงี้ย เอาไว้ถ้าถ้าเกิดหายเบื่อก็อาจจะเลิกอะไรเงี้ยเขาไม่คงไม่มีใครพูดประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิด sense มันออกมาแบบแบบนี้เราก็ เอ๊ะจะรับดีหรือเปล่าคนนี้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรียน MBA ไปทำไม ทำไมถึงเลือกเรียนที่ที่ธรรมศาสตร์ เราอยากรู้ว่า ดี เอ็น เอ ที่เขาเข้ามาเขามีความคาดหวังยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเขามาในในภาพที่เขาอาจจะเข้าใจผิดเราจะรีบบอกเลยนะ คือเราไม่ใช่ว่าใครเข้ามาเรารับหมดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขามาเข้าใจผิดเช่น ผมเรียน MBA ธรรมศาสตร์เพราะได้ข่าวว่าธรรมศาสตร์เนี่ยไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้ก็ก็เรียนจบอย่างเงี้ยผมบอกว่าอันนี้ได้ข่าวมาผิดแล้วนะครับ อาจอาจจะเพื่อนแกล้งครับ คือคือเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยเรียนหนักนะครับ ก็ไม่เคยไม่เคยปิดบังใครครับว่าเรียนหนักนะครับ เต็มที่แต่คุณก็จะได้อะไรไปเต็มที่เหมือนกัน เพราะนั้นถ้าหวังว่าเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้ยังไงก็จบอยู่แล้วอ่ะอาจจะไม่ถูกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามพวกนี้เป็นคำถาม basic พื้นฐาน คำถามเรื่องของการบริหารจัดการเวลา เรียนไปด้วยทำงานด้วยไหวไหม ทำงานเลิกกี่โมงทำงานอยู่แถวไหน เพราะเพราะเพราะเรื่องนี้มันจะรบกวนเวลาเรียนเรานะครับ ถ้าใครบอกทำงานวันเสาร์และอาทิตย์เลยอ้าวแล้วจะมาเรียนได้ยังไงจริงไหม เออผมกะโดดตลอดแล้วผมจะมาสอบเอาอ่านเนี่ยจะไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามพวกนี้ก็ก็ต้องเตรียมตัวไว้แล้วก็ก็ไม่ต้องเฟกครับ ก็พูดตามจริง เพราะว่าถ้าเกิดหลอก บางทีเราอาจจะไม่รู้นะ เช่นเขามีงานเขามีเรียนวันเสาร์เออโทษทีเขามีทำงานวันเสาร์แต่กลัวอาจารย์ไม่รับ ก็เลยบอกว่าวันเสาร์อาทิตย์ว่างตลอดครับ พอเรียนจริง คุณไม่มาเรียนคุณก็เรียนไม่ผ่านครับ คุณก็ตกครับ งานคุณก็ไม่ได้ทำแล้วคุณต้องไปทำงานวันเสาร์คุณมาหลอกบอกว่าไม่มีงาน วันเสาร์เงี้ย ก็ก็จะ struggle ก็สุดท้ายคุณก็หลาย ๆ ที่ก็หลาย ๆ คนก็ลาออกนะเพราะว่า ไม่ไหวกับการทำงานอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะสมัครเรียน ไม่ว่าจะที่ธรรมศาสตร์หรือจะเป็นที่ไหนก็ได้ หรือมหาลัยท็อประดับ โลกในต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เอามาแชร์ด้วย ชื่อหนังสือนะ The MBA Compass ของอาจารย์โบโดเชเลเกมิชกับอาจารย์จอช อิเลียฟนะครับ ต้องบอกว่าคิดว่าไม่มีขายในในร้านหนังสือในประเทศไทย เพราะว่าผมพยายามจะซื้อแล้ว สุดท้ายผมต้องสั่งออนไลน์จากสำนักพิมพ์ด้วยนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรผมก็มา รีวิวให้ฟังด้วยนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.